สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมนะครับ XNOT นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันใน map Anime Defender กันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าอ่า part part แรกของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมไปไปดูกันเลย
สวัสดีเราไปอยู่กับ Anime Defender กันนะครับผม
วู้ฮู้อันนี้เราก็เข้ามาใน map แล้วนะครับ อันนี้เราก็อ่าเราเราปล่อยตัวไว้ด้านล่างแล้วแหละอ่า map นี้มันเล่นยังไงอะพี่ map เนี้ย
อ่าเราจะเล่นแบบว่าวางเราจะมี unit กันคนละตัวนะครับผมเริ่มเกมอ่าอย่างของน็อตจะเป็นตัวตลกบาร์กี้นะฮะไหนของวันพีซนะครับผมเราก็จะลงไปวาง
อ่า
unit กันตรงที่มอนมัน summon วิ่งออกมาจากฐานนะครับ
ตรงไหนพี่พาผมไปหน่อยพี่ไปเลยอ๋อตรงนี้เหรอพี่
วิ่งไปเลยนี่เลย
ยูฮ
เราจะมีเราจะมี
ู
unit วิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับผมแหมแล้วเราจะมีคลื่น wave บอกอยู่ข้างบนนะครับว่าอันนี้เป็นของ story นะฮะบอกไปก่อน
อ่า
มันจะมีอยู่สิบห้า wave นะครับ
ไม่พี่แล้วผมสามารถวางตัวได้เลยไหม
วางวางได้เลยวางได้เลย
โอเคอ่านี่ผมวางแล้วอันนี้
วางตัวละครจะมีจำกัดอยู่นะครับผมแล้วก็เราสามารถอัพ อัพเลเวลตัวละคร unit ให้สามารถตีแรงขึ้นด้วยนะครับคอนโด
โอ้ยใช่เหรออัพไงอ่ะ
ใช่
กดอ๋อ
นี่เรากดเข้าไปที่ตัวละครเลยครับผม
อ๋อก็ไปที่ตัวอ๋อนี่ไงอัพนี่ไงอันนี้ไงผม่อัพหมดเลยอันนี้ไงอ่ะผมอัพหมดเลยอ่ะอู้ว้าว
ใช นี่นะครับแต่ map map นี้คนเล่นเยอะนะแหม
แม่
ว่าเขาไม่ได้เนี่ยของเราเป็นตัวตลกบาร์กี้นะของพี่เป็น
โอ้ย ตัวอะไรอะพี่
ของเฮียเนี่ยเป็นตัวอะไรไม่รู้
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้นะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อย
ไม่เคยดูเหมือนกัน ใครรู้บอกด้วย
ใครรู้บอกด้วยเออ
อ่าเนี่ยของผมอัพไปสี่ขั้นแล้วนี่นี่นี่มันจะ
โอ
damage จาก
้
damage ขึ้นมาสี่สิบแล้วตัวมันไม่ได้เก่งหรอก
อ่า
เริ่มเพิ่งเริ่มเล่นเพิ่งเริ่มเล่นไงอ่า
อันนี้ของผมอ่านี่ผมอัพเป็นเนี่ยครับเวลหกนะครับนี่ไงอัพอัพเป็นสูงสุดแล้วนะของผมเนี่ย damage หนึ่งร้อยสามสิบสอง damage นะครับผมโอ้ว้าวโหดสุดยอดนี่ไงแล้วเนี่ย
เย้ย แน่ของพี่นี่เนาะของเฮียนี่แบบอัพเป็น Full เอ โอ อี ด้วยนะเว้ย
เช่ย ฟู เอ อี คืออะไรอ่ะพี่
เนี่ยสมมติมันจะมีไหนเองกดเข้าไปตัวบาร์กี้เองใช่ไหมมันจะมีวงของของตัวมันอยู่มันวิ่งอยู่แค่นี้ใช่ไหมของพี่อ่ะของเองอ่ะถ้าสมมติมันตี
อ่า อ่า
Full เอ โอ อี ใช่ไหมมันก็จะตีรอบวงนี้เลยเว้ย
อ่า อ่า
damage ที่ตัวที่อยู่ทั้งวงมันจะโดนหมดเลย
โอ้ของเฮียตีกว้างมากดูดิทุกดูดิทุกคนสีฟ้าแบบโคตรกว้างอ่ะอันนี้คือวงตีใช่ปะ
ใช่ใช่แล้ว
โอเค โอ้โหบาร์กี้ผมตีโคตรสั้นเลย
นี่ครับคนดูเผื่อคนดูรู้ดูไม่รู้นะฮะรูปดาบสีแดงก็คือ damage ของตัวละคร unit ครับ
อ่าอันนี้ของเฮีย damage ห้าสิบนะครับแล้วก็
ใช่แล้วก็รูปนาฬิกาจะเป็น cooldown การตีของตัวละครนะครับแต่ก็รูปธนูนี่จะเป็นระยะการโจมตีของตัวละครหรือ unit ของเรานั่นเองนะฮะ
โอเค งั้นไหนผมดูของบาร์กี้ผมสิบาร์กี้ผม
ครับ
damage เจ็ดสิบห้าพี่ตีหกจุดสี่นะครับ
เย้ย
โอเคเอ้ยแต่บาร์กี้ผม damage แรงนะแต่แต่ก็แบบค่อนข้างที่จะตีได้ไม่ค่อยไกลนะครับแล้วก็ต้องวางตัวไปอ่าเราอัพเราเราอัพให้หมดเลยนะครับไปเราจะได้ผ่านด่านเร็วๆนะเดี๋ยวเราจะอ่า
ใช่ นี่นี่นี่เราเราสามารถ skip wave ได้ด้วยนะเว้ยข้างบนน่ะ
ไหนพี่อ๋อตรงอ๋อ
ข้างบนสีเขียวอ่ะ
อ๋อกดตรงข้ามขึ้นนี่ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วนั่นแหละครับผม
โอเคงั้นเรารีบงั้นเรากด skip ไปเลยถ้าคนดูเรียกร้องนี่เราจะเล่นจนแบบเท พเลยนะครับผม โอเคป่ะคนดู
แน่นอนฮะ
โอเคป่ะแล้วเราโหแล้ว
ในเราก็มาถึง wave สุดท้ายแล้วนะครับ
หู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 มันไม่น่าจะหยุดเราได้นะพี่ดูดิโอ้โหใส่ยับเลยอะใส่ skill นัวเลยอะเฮ้ยเรียบร้อยบอสแตกโอ้แล้วแล้วแล้วลองกด
หมด อ่าเราจะได้เราจะได้ไอไอเนื้อของเนื้อสัตว์กับมณีนะครับผมเราจะกลับไปที่ล็อบบี้ก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวเราสู้กดสุ่มกันเลยไหมด้วยพลังแห่งราชา
มาสุ่มโชว์สักไปเลย
Roblox ผมขอกดไปแล้วกันเฮ้ยพี่มันเฮ้ยพี่มันมีซ้ายกับขวาวะผมกดไหนวะตู้ขวางั้นเหรอเฮ้ยมันบอกว่าห้าร้อยเพชรอะห้าร้อยเพชรสุ่มได้สิบครั้งงั้นงั้นเราไปหาให้ได้งั้นเราไปฟาร์มมาให้ได้ห้าร้อยเพชรก่อนนะไปพี่ไปเราไปหาให้ได้ห้าร้อยเพชรก่อนดีกว่าพี่โอเคทุกคนตอนนี้เราได้อ๋อฟาร์มเพชรมันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีอยู่แปดร้อยห้าเพชรนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกันนะว่าเราจะสุ่มได้ตัวอะไรกันบ้างนี่ครับผมไปเดี๋ยวเข้าไปสุ่ม
ไปฟาร์มก่อนนะ ไป let's go ไปกันต่อ
เล ยไปกันต่อนี่เราจะสุ่มเอ่อตู้ขวาตู้ขวานะใช่ปะเราจะสุ่มตู้ซ้ายหรือตู้ขวาดีอะ
ใช่ ตู้ขวานี่ครับเพราะมันมีเขียนว่า
โอเค
limited อยู่ข้างหลังด้วยอ่า
เฮ้ย limited edition ไปงั้นผม
ใช่แล้ว
ไปงั้นผมขอกดก่อนเลยนะผมขอผมขอกดก่อนเลยนะไปกดละครับห้าร้อยเพชรอุ้ยอุ้ยแสงสีม่วงขึ้นเฮ้ยเฮ้ยสีทองเฮ้ยได้หายากเฮ้ย
จัดไป เอ้ย legend ว่ะ legend มาว่ะ legend มาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวซ้ำไอ้กูไม่ใช่ละโอ้โหพี่ได้ตัวซ้ำ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรมีนักกวาดได้ตัวซ้ำอยู่
เฮ้ยได้ epic มาตัวนึงได้ epic มาตัวนึงได้ epic มาสองตัวเฮ้ยพี่ได้ตำนานมาตัวนึง
เฮ้ย
เฮ้ยได้ตำนานสีทองใช่เฮ้ยตำนานได้ตำนานพี่เอ้ยตัวอะไรอ่ะสุ่มเสร็จแล้วพี่เฮ้ยได้ตัวหน้าตู้ด้วยอ่ะโหมามาเงินมาไวมากนี่ไหนลองวางอีตัวนี้ดูดิโหดเปล่าวะ
ดี โอเค พี่ก็มีติดเลือดไหลด้วย
โอ้ โหทุกคนตัวโคตรเท่อะนี่ตัวที่เราเพิ่งสุ่มมาได้นะครับเช็ดเข้มันชื่อว่าตัวอะไรเนี่ยพี่มันชื่อว่าตัวอะไรเนี่ยอ๋อตัวอะไรเนี่ยใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับเออมันชื่อตัวอะไรไม่รู้นะครับใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยครับ
เอ๊ ตัวตู้ตัวตู้ ครับตีติดเลือดเลยนะผมติดเลือดก็มันจะฐานะเผาไหม้นะฮะ
เออโอ้ยนี่และนี่แล้วผมได้ตัวนี้มาด้วยตัวสีทอง
แต่เราแต่
โอเคทุกคนอันนี้มันเป็นจะเป็นตัวแอร์นะครับที่เราสุ่มได้นะทุกคนมันชื่อว่าตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัวตีแอร์นะตัวตีแอร์คืออะไรอะพี่ลองลองอธิบายให้ผมฟังดูหน่อยดิ
ตีตัวตี ก็คือมันจะติดตั้งในแค่บนยิงข้างบนนะครับแบบสมมติ
อ่า
อ่าไอตัวนี้มันวางกับพื้นใช่ไหม
อ่า
อ่าตัวตีแอร์ก็คือเราจะวางในเฉพาะบนหินอย่างนี้
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดู skill กันนะครับมันตีปะ
แต่แต่ไม่ใช่ว่าตัวตีแอร์ตีได้แค่แอร์นะฮะตีกับพื้นได้ด้วย
อุ้ย skill โอ้โหเฮ้ยติดเลือดไหลด้วยนะโอ
แต่ตีแล้วไหลก็คือติดตีทวีคูณไปเรื่อย
้ โอ้โหตีโคตรกว้างอ่ะทุกคนตีโคตรกว้างเลย
เดี๋ยวขายตัวโน้นอัพแล้ว
อ่าพี่เฮ้ยเอ้ยทุกคนถ้าต่อไปมันจะเปลี่ยน skill นะมันจะเขียนว่าอะไรอ่ะ อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนเอาไปอ่านกันเองนะ
เหมือนมึงเหวออะ
อ่านไม่เป็นภาษาอังกฤษอ่ะอ่านอะไรภาษาสวิสสวิสอ่ะ
ติดได้เผาทีเยอะแยะเลย
ใช่โอ้โหเนี่ยโอ้โหตีโคตรแรงนะทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นตัวตีแอร์นะมันมันอาจจะไม่แรงเท่าตัวตีพื้นนะครับอย่างที่พี่ผมบอกนะแต่แบบว่าด่านอันนี้มันยังเป็นด่านกิกกี้อยู่อ่ะเห็นปะแล้วดูดิวงวงมันตีค่อนข้างกว้างเลยนะครับดูดิเห็นปะโคตรเท
อันนี้มันมาจากเรื่องอะไรอ่ะ
่ อันนี้มันน่าจะมาจากเรื่องพากันเบียวอ่ะชื่อเรื่องอ่ะพากันเบียวนารูโตะโหโหโหนี่เฮียก็เก็บซากไปเลยนะเนี่ยชิวๆนี่ตัวผมก็ตีไปนะครับมันมันตีติดเลือดไหลเลยนะโอเคเอ้ยเนี่ย
น่าจะเป็นอย่างนั้นแน่นอน
skill ต่อไปใกล้จะมาแล้ว skill ต่อไปก็จะมาแล้วเดี๋ยวผมรอ wave ต่อไปมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอ่ออัพ skill อีก skill นึงให้ดูนะครับผมโอเคงั้นโอเคเราจะมาอัพท่าต่อไปนะครับใช้ตังค์
เนี่ย
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับโอ้โหโคตรกว้างเลยเฮ้ย
เย็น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 
เย็นนะครับโอ้โหดาวกระจาย โอ้โห
เจ็ดเค่
เช็ดเช ไอ้เหี้ยโคตรหนูไปสัตว์
โคตรเบียวโคตรเบียว
โคตรโคตรเบียวเลยอะไรอ่ะโคตรเบียว้เลยไหนเราจะมาดูนี่โอ้โหแต่
ไม่รู
damage แรงนะครับผมสองร้อยยี่สิบหก damage เลยนะครับผมถือว่าโคตรแรง
อ่าอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันตีติดเลือดแล้วมันเผาไปทีเท่าไหร่นะฮะแต่มันไม่รู้ว่ามันเผากี่ฮิตอ่ะเออไม่ใช่ว่าเผาเท่าไหร่ไม่รู้ว่ามันเผาแต่มันไม่รู้ว่ามันเผากี่ฮิตไงน่าจะแรงมาก
อ่าโอ้โหแต่มัน โอ้โหแต่มันเผาแรงเหมือนกันนะพี่ อ่า ไปงั้นเรารีบผ่านกันเลยดีกว่าพี่ผมมันจะไม่ไหวละอ่ะโอเคนี่ตัวนี้นะครับ
อันนี้มันอัพไปกี่ขั้นเนี่ยนี่เพิ่งขั้นหกเอง
อันนี้ ใช่อันนี้ท่าสองโอ้โหโอ้โห map สั่น map สั่น map สั่นอ่ะเราต้องรีบฟาร์มตังค์นะครับไประวังแค่นี้นะพี่เนาะไม่ต้องเอาเยอะอะไรมากมายมานี่แหละ
อ่าเฮ้ยทำไมเวลเองเยอะจังวะ
ตุ้ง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 โอ้โหพี่รู้สึก
อ๋อมีเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้เฮียรู้สึกรู้สึกขี้โกงไงไม่รู้อ่ะ
ไอตัวไอ ไอไอไอตัวนี้อัพตันยัง
ยังพี่ยังยังยังใช่ยังไม่ตันหกพันอ่ะโอ้โหพี่มันใช้สร้างพันหนึ่งเลยนะเว้ยเฮียของดีของดีไปนี่ไงมีตัวตีแอร์แล้วไอ้เฮียไอ้เฮียต้องเรียกกูมาเล่นตลอดละนัดมาตีแอร์กูหน่อยโอเคหกพันหกพันสูงสุดแล้วนะครับหกพันสูงสุดละอันนี้เราก็อัพเต็มเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหดูดิโคตรแรงอ่ะพี่
ในอันนี้อันนี้ขั้นขั้นท้ายไม่เปลี่ยนท่ามา
ไม่นะครับขั้นท้ายไม่มีเปลี่ยนท่านะท่าเดิมนะเออ
อ่ะงั้นเรามาดูไอ้ตัวนี้ก่อน
ไหนตัวไหนตัวนี้เหรอโอเคโอ้โหแต่ skill มันแต่แต่ละตัวนี่คือแบบดูดิ skill ท่านผู้ชมดูสโอ้โหดู
ไอ้
skill ตุ้ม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 แช่ตุ้ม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 แช่ไอ้ไม่ใช่โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
แรงนะเห็นตัว legend นี้ก็แรงเหมือนกัน
ดูดิโคตรแรงอะครับดูดิผ่านแบบชิวๆเลยนะทุกคนแรงแบบแรงเวอร์อะ
แรงมาก บอสมันจะทนได้ตะกินน้ำ
อันนี้ใกล้จะถึงบอสแล้วนะครับเราจะมา
อ่ะ อันนี้
test บอสกันได้ครับอันนี้เราจะวางตัวแค่นี้นะเราจะไม่ซื้อตัวเพิ่มมานะเราเราเราจะเอาแค่นี้แหละตัวเราก็อัพไปโอ้ม
หืมหืมหืมไอตัวนี้บอกกูยังไม่ทันทำอะไรเลยฮะอ๋อยิงถึงอยู่แม่งยิงตีโคตรไกล
อืม เราก็ตีไปเรื่อยๆนะด่านนี้มันจะค่อนข้างที่จะผ่านง่ายดี ผ่านเอ้ยด่านนี้มันก็ค่อนข้างที่จะผ่านง่ายมากๆเลยนะครับผมผมว่านะเพราะว่าดูดิดูตัวดิตัวอย่างเงี้ย
แหมเจอเผาไหม้ก็ติดเลือดไปอย่างงี้ตูมตามตูมตามฮะ
โอ้โหไม่น่ารอดนะครับดูดิ
ใส่นัวครับผม
เลือดเลือดไหลเป็นน้ำเลยทุกคนดูดิเลือดแบบโอ้โหดูดิ
อืมมีแต่ skill เลือดเลือดไฟไฟ
จากห้าพันอะ เรียบร้อยโคตร burn อะดูดิดูดิดูเลือดมันไหลดิโอ้โหแล้วตัวผมตีโคตรไกลอะทุกคนดูดิตีโคตรไกลนะตัวที่เราเพิ่งสุ่มมาได้อะโคตรเฟี้ยวไปเองตุ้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 ง
โคตรเฟี้ยว ปกติเนี่ยบอสนี่ต้องเดินมาถึงตรงนี้นะอ่า
อ่า
เด้อธรรมดาที่ไหน
อันโดโคตร noob โอเคนะครับทุกคนอันนี้เป็นอ่าเกมอะไรนะพี่ map อะไรนะผมพูดผิดนี่ map อะไร
Anime Defenders ครับผม
ยูฮู เป็นไงครับทุกคน part แรกสนุกกันหรือเปล่า อันนี้ผมก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้รู้อะไรเยอะนะครับทุกคน ถ้าใครที่แบบว่าเออเก่งๆช่ำๆหรือว่าอะไรเงี้ยอ่าสามารถมาเล่นกับพวกผมได้หรือว่าเออสอนหรือว่าแนะนำพวกผมได้นะครับ เพราะว่าผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันจุกรู